สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแอดมินจะมารีวิว เอ่อ ยอดเงินที่แลก เป็นเงินจริงจากเกมนี้นะคะสำหรับเกมนี้นะเป็นเกมที่เล่นแล้วได้ตังค์จริงๆนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะคะ โหลดได้ฟรี เล่นได้ทั้ง iOS และ Android กับมือถือทุกรุ่นนะคะ ไม่เปลืองความจำเครื่องด้วย มีเกมให้เล่นหลากหลายมาก ชอบเกมอะไรก็จิ้มจิ้มจิ้มแล้วเข้าไปเลือกเล่นกันได้เลยนะคะ สำหรับคนที่ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปจะได้ชิปไปเล่นฟรี หนึ่งแสนชิปด้วยนะคะ โอเค คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวสั้นๆว่า เอ่อ ยอดของเดือน อาจจะไปรีวิวของเดือนสิงหาก็แล้วกันเนาะ ยอดสิงหาแอดแลกไปได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกัน จะลองบวก ดูว่าได้เท่าไหร่นะคะ สำหรับวิธีการแลกนะ อย่าไปโอนชิปขายให้ใครแบบว่าที่มันไม่มีความน่าเชื่อถือนะคะ จะต้องเลือกเจ้าที่มีความน่าเชื่อถือ ใครไม่มั่นใจว่าจะขายให้เจ้าไหน คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะแนะนำให้ ว่าควรจะขายชิปให้เจ้าไหนเพื่อที่จะได้เงินแน่นอนนะคะ แต่ละเกมอาจจะ มีระดับ วี ไอ พี ที่ต่างกันก็คือว่าเลเวลเหมือนเลเวลเราอ่ะ เหมือนเราไต่ rank อ่ะ ยิ่ง rank เราสูงเราก็จะ ยิ่งมีโอกาสที่จะได้ชิปเยอะ แล้วก็ลง ชิปเวลาเล่นแต่ละเกมมาได้เยอะ พอลงได้เยอะเราก็มีโอกาสจะได้ผลตอบแทนเยอะ โอเคไหม เกมนี้แอดเล่นมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วเหมือนกัน คือตั้งแต่มันเปิดเกมเนี่ยแอดก็เล่นมาตลอดนะคะ โอเค เดี๋ยวจะไป รีวิวกันหน่อย ของเดือนสิงหานี่ก็ของเดือนแปดเนาะ อันนี้ นี่เดือนสิบแล้ว เดือนเก้าย้อนไป เดี๋ยวจะหาเดือนแปดช่วงแรกๆก่อน อ่า อันแรกเลย สิบสี่ สิบสี่ล้านชิปเนี่ย คิดเป็นเงินก็ หนึ่งพันสี่ร้อยบาท ต่อไป สิบเอ็ดล้านชิป ก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท บวก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต่อไปนี้นะคะ นี่ อันนี้คือยอดชิปที่ขายนะ ต่อไป แปดล้านก็คือ แปดร้อย อ่ะ บวก แปดร้อย บวก แปดร้อย ต่อไปตัวนี้ บวก ห้าร้อย บวกหกร้อย หกล้านก็คือหกร้อย ก็คือแอดจะขายให้เจ้าที่ให้เรทดีก็คือหนึ่งล้านต่อหนึ่งร้อย บางเจ้าเขาก็รับหนึ่งล้านต่อเจ็ดสิบหรือแปดสิบนะคะ แล้วแต่เจ้า แล้วแต่ว่าเราจะขายให้ใคร แล้วก็บวกแปดร้อยอีกที อันนี้ของเดือนแปดนะ ตอนนี้ยอดอยู่ที่ห้าพันสอง เดือนแปดหมดหรือยัง ต่อไปอยู่ที่พันสามบวกหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ สอง ยี่สิบล้านก็คือสองพันบวกสองพัน ตอนนี้ยอดอยู่ที่แปดพันห้านะคะ โอ้ ไม่ใช่สิ สองพันนี่ของเดือนเก้าแล้ว ลบสองพัน ได้แค่หกพันห้านะคะ ของเดือนสิงหา ยอดที่แอดแลกไปเป็นเงินจริงๆอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ประมาณนี้เนาะ บางเดือนก็ได้เยอะ บางเดือนก็ได้น้อย สลับสลับกันไป ซึ่งถ้าเราไม่แลกชิปที่มีในเกม เราจะเอาไว้เป็นทุนสำหรับเล่นเกมต่อๆไปก็ได้ เอาไว้ให้เยอะๆค่อยแลกก็ได้ อย่างตอนนี้แอดมีชิปในเกมอยู่ที่ สิบ ล้านชิป ถ้าคิดเป็นเงินก็ประมาณ หนึ่งพัน บาท ประมาณนี้นะคะ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย